ก่อนที่ฉันจะเข้ามาก็คือต้องอาบน้ำก่อน คือคนแกงชุดฉันจ้ะว่าทำไมเสื้อยับจัง
เตารีดในมือ
การวิจัยจนเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะน้องจะต้อง เสียชีวิต ไปเริ่มเลยนะเรา วันนี้จะเป็นภาคต่อจากรอบที่แล้วที่ตอนนี้อยู่ศูนย์สัตว์ทดลองนะ ซึ่งก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะพามาดูเท่าที่ถ่ายได้นะ ข้างในว่ามันทำยังไงแล้วจะพยายามอธิบายให้ดีที่สุด เพื่อแบบเผื่อใครสนใจว่าแบบเออเป็นคุณหมอนะ แล้วแบบว่าอยากทำวิจัยเกี่ยวกับสัตว์ทดลองนะ จริงๆมันไม่ใช่คำว่าอยากทำวิจัยเนาะมันคือมันจำเป็นจะต้องทำอะเนาะแล้วก็ต้องเข้ามาทำอย่างเงี้ย มันจะทำงานกันยังไง เพราะว่าส่วนตัวคิดว่ามีคุณหมอน้อยคนที่จะมีโอกาสได้เข้ามาทำ ในศูนย์สัตว์ทดลองแบบนี้เนาะเออเริ่มจากอย่างแรกเลยจ้ะคือคนแกงชุดฉันจ้ะว่าทำไมเสื้อยับจัง
เตารีดในมือสั่น
เออมันมันยังไงนี่จะจะบอกให้ฟังคือชุดเข้ามาเนี่ยมันจะเริ่มอ้าวชุดอยู่นี่เออมันจะมันมันจะมันจะอยู่ในถุงอย่างเงี้ยแล้วเขาเหมือนแบบว่าทำความสะอาดแล้วก็อบแล้วมันก็ยัดอยู่ในถุงอย่างนี้ ซึ่งเข้าไปข้างในจริงๆมันไม่ได้ใช้ความสวยงามจ้าทุกคนอ่ะคือมันต้องมาเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดใช่ไหม ยังไม่พอมันนี่ให้ดู ฉันต้องอาบน้ำจ้ะก่อนที่ฉันจะเข้ามา ก็คือต้องอาบน้ำก่อนไอ้นั่นคือโซนไอ้ฝั่งนู้นคือโซนข้างนอกเลยแล้วก็ต้องมาอาบน้ำล้างตัวก็คือจริงๆตื่นเช้ามาจากบ้านน่ะก็สามารถที่จะมาเอ่อมาได้เลย <laughs> อาบน้ำที่นี่แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นชุดภายในอะไรเงี้ยแล้ว
ทำไมคะทำไมทำไมมาศูนย์วิจัยต้องอาบน้ำทำความสะอาดตัวอีกรอบนึง
บางทีตัวเราอ่ะมีทั้งเรื่องของเอ่อครีมทาผิวหรือวัสดุต่างๆที่มันติดตัวมากับคนน่ะความแบบปนเปื้อนเชื้อโรคใดๆสัตว์เขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับร่างกายมนุษย์เราข้างในนั้นเนี่ยจะเป็นโซนทดลองหมดเลยอ่ะแล้วเขาก็ไม่อยากให้มีการแบบว่าปนเปื้อนใดๆอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ยเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะแบบ เปลี่ยนใส่มงใส่หมวกใช่ไหมเปลี่ยนชุดใส่ถุงมือนะเปลี่ยนรองเท้านะอันนี้ก็ต้องเป็นรองเท้าแบบนี้นะอืม เสร็จปุ๊บก็ต้อง พ่นแอลกอฮอล์อีกรอบนึงมันก็มันก็มีความ strict สูงอยู่อะ คือคือแล้วก่อนอื่นใดๆเนี่ย ก่อนที่จะเข้ามาทำงานที่ศูนย์สัตว์ทดลองได้นะกรณีที่ไม่ใช่สัตวแพทย์เนาะหรือจริงๆจะเป็นสัตวแพทย์ก็ตามนะครับ เราต้องมีการอสอบเอทิกหรือว่าเป็นจริยธรรมการทำวิจัยในสัตว์ทดลองก่อนให้ผ่านนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะเซตงานขึ้นมาแล้วว่าฉันอยากจะเอาอันนี้มาทายาในหนูฉันอยากจะเอาอันนี้ไปฉีดในกระต่ายหรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆเซตงานขึ้นมาแล้วทำได้เลยมันต้องมีกระบวนการจริยธรรมก่อนว่า จริงๆ หลักการเขาคร่าวๆคือ สาม อาร์ สาม อาร์ ก็คือ reduction replacement แล้วก็ refinement นะฮะ reduction ก็คือลดจำนวนการใช้สัตว์ทดลองทั้งหมดให้น้อยที่สุด เหมือนประมาณว่าเราต้องไปหาข้อมูลมานะ ไปอ้างอิงจากข้อมูลวิจัยอันก่อนหน้านั้นนะว่า เออ ต้องใช้หนูจำนวนเท่านี้นะ เพื่อที่จะเกิดผลการทดลองที่สามารถให้ผลแบบ significant หรือว่ามีค่าสำคัญทางสถิติได้นัยสำคัญทางสถิติได้อะไรเงี้ยเนาะ replacement คือเราใช้อย่างอื่นทดแทนได้ไหมจำเป็นไหมต้องเป็นสัตว์ชนิดนี้ หรือเป็นสัตว์สปีชีส์ที่เล็กลงมาได้ไหมหรือทำไมต้องไปใช้สปีชีส์ที่มันเขาตัวใหญ่อะไรเงี้ยเออมันจะมีขั้นตอนการคิดของมันเนาะแล้วก็สุดท้ายคือ refinement คือสัตว์ทดลองทุกตัวเนี่ยจะต้องอยู่อย่างสุขสบายหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ด้วยความทุกข์ทรมานสมมติว่าเราต้องไปทำให้เกิดบาดแผลกับเขาหรือจะต้องไปทำให้เขามีความกลัว เสียงกลัวก็ห้ามได้ยินนะ คือเวลาหนูกลัวมันจะส่งเสียงอีกแบบหนึ่งที่เขาแบบส่งไปหากัน แล้วหนูตัวอื่นก็จะกลัวกลัวเป็นเรื่อง sensitive กับหนู ซึ่งบางทีพวกนี้ต้องไปอ่านสอบใน ethic จริยธรรมสัตว์จ้ะเราถึงจะรู้บางอย่างเราก็ไม่ได้คิดเราก็คิดว่า ก็ไม่น่าเป็นไรป่ะอะไรเงี้ยแต่แต่ในมุมมองของการทำสัตว์ทดลองอ่ะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเข้าไปอันนี้อีกโซนหนึ่งข้างในจริงๆอ่ะมันจะต้องผ่านบัตรเจ้าหน้าที่ไปเนาะแต่นี้เรา เปิดไว้แล้วอ่ะ ของที่จะเข้ามาทุกอย่างเนี่ยคือต้องผ่านอบ ยู วี เนาะเป็นตู้อบ ยู วี ไอ้ไอ้ข้างนอกคือโซนข้างนอกอันนั้นคือโซนข้างนอก จะเอาผ่านตู้นี้มาแล้วก็อบก่อนแล้วค่อยเอาเข้าไปข้างในได้ไอ้อุปกรณ์อะไรต่างๆที่เราเข้ามาเนี่ยก็คือผ่านอบ ยู วี มาแล้วแล้วเราค่อยเข้าไปในนี้ทีเนี้ยมันก็จะแบ่งโซนทำเนี่ยค่อนข้างเยอะก็หลายห้องอ่ะในเนี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเราก็จะทำอยู่แค่โซนนี้ที่เป็นโซนของเรา แล้วหนึ่งวิจัยก็จะมีหนึ่งห้องทดลองไว้เองของเรานะฮะ อันนี้จะบอกก่อนว่าไม่สามารถเห็นรูป สัตว์ทดลองได้เนาะนะครับซึ่งอันนี้จะขออนุญาตไม่ถ่ายให้เห็นแต่เดี๋ยวให้เห็นอุปกรณ์ต่างๆว่าเราทำวิจัยกันยังไงนะครับอ่ะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆน้องจะอยู่ในกรงแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์ออกนะถ้าเห็นน้องนะก็คือน้องจะอยู่ในกรงอย่างนี้นะครับก็คือเราจะมีการ ขออนุญาตยืมมาหนึ่งอันนะยืมมาหนึ่งอันนี่แล้วก็ ไม่ไม่เห็น background แต่ขี้เกียจเซ็นเซอร์เออปุ๊บเดี๋ยวปิดหัวข้อวิจัยไปเนาะอันนี้เป็นความลับทางราชการนะฮะเนาะอืมอันนี้คือน้องเป็นใครสายพันธุ์อะไรเพศอะไรอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยวันเริ่มวันสิ้นสุดน้องอยู่กลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบอันนี้ก็คือเป็น label ที่จะต้องอ่า บอกว่าน้องน้องคืออะไรอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำเออเดี๋ยวให้ดูอาหารน้องได้ไหมอาหารน้องอ่ะเอาออกมาสักอันนะอันนี้คืออาหารน้องให้ดู เนี่ยน้องน้องทุกกรง น้องทุกกรงก็คือจะมีอาหาร นี่ <laughs> คืออาหารหนูจ้ะ คือแบบน้องก็ต้องมาแทะอะไรอย่างเงี้ยน่ารักเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็มีน้ำให้น้องดื่มอะไรเงี้ยเนาะเออ นะ เออซึ่งแลบของเราอ่ะ ต้องทำเกี่ยวกับการแบบใช้บางอย่างบนผิวหนูแล้วกันอ่ะขออนุญาตไม่บอกความลับนะเป็นการใช้บางอย่างบนผิวหนูนะครับซึ่งจะต้องมีการดมยาสลบร่วมด้วยนะครับเพื่อที่จะแบบว่า ทำทำหัตถการเหล่านั้นบวกกับถ่ายภาพเพราะฉะนั้นน้องจะต้องตัวนิ่งคือถ้าน้องไม่สลบน้องจะไม่นิ่งแล้วก็จะมีเครื่องดมยาสลบซึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น station ที่เราทำเครื่องดมยาสลบน้องอันนี้ประยุกต์นะอันนี้จริงๆมันเป็นส่วนของเครื่องอัลตราซาวด์ด้วย อันนี้ ทำยาสลบนี่ก็คือ เอ๊ะเอาวันไหนดีที่มันอ่ะอันนี้แล้วกันอันนี้เห็นชัดอ่ะอันนี้อันนี้พอดีเรามีสาม station เออพอดีเรามีสาม station ซึ่งก็มีให้เลือกหลายอันเนี่ยอันนี้ดมยาสลบน้องน้องก็จะถูกเนี่ยเอาเอาเข้ามาอยู่ในอยู่ในอยู่ในท่อนี้แล้วหัวน้องก็จะ เข้าไปในนี้นะอันนี้หัวน้องก็จะเข้าไปในนี้แล้วก็น้องก็จะนอนอยู่อย่างนี้แล้วเราก็จะมีทำอะไรกับน้องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็น station ในการทำเนี่ยแบ่งเป็นทั้งหมดสาม station มี pipette เบทายานะครับมี อุปกรณ์ของเราอันนี้อุปกรณ์ถ่ายรูปของเราเนี่ย อันนี้อุปกรณ์ถ่ายรูปของเราที่เราจะต้อง มาถ่ายรูปน้องๆเอาน้องๆมาอยู่ในนี้แล้วก็มี label ต่างๆไว้ให้น้องๆอะไรเงี้ย label ต่างๆไว้ให้น้องๆ นะครับก็ ก็มาตรฐานตามงานวิจัยเลย
ใครจะอยู่ในห้องนี้ได้บ้าง
ใครจะอยู่ในห้องนี้ได้บ้างอ่ะจริงๆทีมงานของเราอ่ะมันจะจะมีประกอบด้วยหนึ่งคือเจ้าของโครงการนะครับเจ้าของโครงการก็เป็นเราเนาะแล้วก็จริงๆนี่มีอาจารย์ที่ปรึกษาอีกคนนึงนะครับแต่อาจจะไม่ได้เข้ามาด้วยในวันนี้นะครับแล้วก็จะมีสัตวแพทย์อีกหนึ่งคนนะครับก็คืออาจารย์วีที่จะมาเป็นผู้ร่วมวิจัยโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแพทย์คนแบบนี้ จะมาทำในสัตว์ทดลองอ่ะถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะมี สัตวแพทย์เนี่ยมาทำงานร่วมด้วยกันเพราะว่าสัตวแพทย์เขาก็จะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของ การทำกับสัตว์มากกว่าเนาะเออมันเป็นเหมือนแบบสายอาชีพเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เลยต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาอีกหนึ่งคนนะครับเป็นสัตวแพทย์มาร่วมทำวิจัยนะครับแล้วก็จะมีทรายอย่างเงี้ยทรายเขาเรียกภาษาไทยว่าอะไรอ่ะ
สัตวบาล
สัตวบาลใช่ไหมเออสัตวบาลหรือหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสัตว์อ่ะเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญแบบว่าอย่างเช่นแบบทายาได้ดีจับหนูได้เก่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความสามารถของเขานะฮะแล้ววันนี้เราก็อินไว้อีกสองคนเข้ามาก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านทางทางด้านภาพเพราะว่างานวิจัยเราอ่ะอันนี้พวกเธอไม่ได้สิทธิพิเศษนะอันนี้ต้องบอกก่อนเดี๋ยวเขาจะคิดว่าวิเอากล้องเข้ามาเพื่อถ่าย YouTube หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับแล้วเราขออนุญาตแล้วเนาะเออแต่ว่าต้องมี ขั้นตอนการถ่ายนี่แหละที่ต้องเป็นถ่ายภาพแบบ professional เพราะว่าภาพที่เราถ่ายไปอ่ะต้องเป็นกล้องดิจิตอลที่ชัดมากๆเพราะว่าไอ้ภาพที่ไปถ่ายเนี้ยถ่ายไปเนี้ยจะต้องถูกเอาไปเข้าโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อวิเคราะห์ผลอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าสมมติว่าใช้มือถือถ่ายหรือมันไม่มีการควบคุมแสงแบบเนี้ยมันจะทำให้ภาพที่ออกมาเอาไปวิเคราะห์ผลแล้วมันผิดเพี้ยนรอบที่แล้วที่มาคือเป็นงานวิจัยอันที่หนึ่งอันเนี้ยทำอันที่สองแล้วอืมอันนี้คืออันที่สองแล้วนะเออ แล้วก็จริงๆขั้นตอน ทำในหนูอ่ะไม่นานอยู่ประมาณหลักเดือนนะครับแต่ว่าขั้นตอนที่นานจริงๆคือการวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผลที่ไปทำหลังจากนั้นเออแล้วก็ยาก็จะถูกพัฒนาต่ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือคำถามคืออ้าวทำไมต้องทำในสัตว์ทดลองเอาไปทำในคนเลยไม่ได้เหรอเออหลายๆคนก็จะไม่เข้าใจบางอย่างที่มันมีผลการวิจัยที่ชัดเจนในห้องทดลองในแลบมาแล้วนะครับแล้วก็เคยผ่านการทำวิจัยในสัตว์ทดลองมาแล้วในสารบางตัวที่มัน มีมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับสามารถเอาไปทำในคนได้นะครับทำได้นะครับเพราะว่าพวกนั้นมันจะมีข้อมูลมาระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ไปทำในคนเลยหรือมีข้อมูลอ้างอิงที่เกิดจากการทำในคนมาแล้วอย่างเงี้ยก็ไปทำ paper ในคนไปได้เลยนะครับแต่นะครับในบางสารบางอย่างที่มันยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนเพียงพอนะครับในเรื่องของความปลอดภัยที่จะเอาไปใช้กับคนเนี่ยมันก็ต้องมาผ่านนะครับทดสอบเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ความปลอดภัยจากการใช้กับสัตว์ก่อนนะครับพอผ่านขั้นตอนนี้ปุ๊บเนี่ยเราถึงจะสามารถเอาไปใช้กับคนได้อันนี้ที่นี่ที่นี่เรียนอยู่เนาะอันนี้แถลงข่าวตัวเองแล้วเนาะทีนี้ไม่เกี่ยวกับสัตว์ทดลองแล้วใช่ไหม ที่เรียนอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นเหมือนหลักสูตรปริญญาเอกนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องทำวิจัยและเป็นวิจัยที่ตีพิมพ์ในระดับบนน่ะให้ได้ประมาณสักสองชิ้นงานนะครับเออแล้วก็ต้องผ่านมาตรฐานของการทำ coursework coursework หมายถึงว่าพวกเกี่ยวกับ ความรู้ต่างๆหรือแบบว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนผ่านเลคเชอร์มาแล้วผ่านความรู้ในด้านของวิชาการมาแล้วสอบผ่านเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยครับถึงจะมาเริ่มทำวิจัยพวกนี้ได้ซึ่งเราก็ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็มาเริ่มทำวิจัยตรงนี้แล้วนะครับทีนี้ถามว่าจำเป็นจะต้องทุกวิจัยเนี่ยจำเป็นจะต้องมาทำในสัตว์ทดลองแบบนี้ไหมคำตอบคือไม่ต้องนะครับไม่ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราสนใจ อะไรนะครับหรือว่าสนใจงานวิจัยด้านไหนเอาง่ายๆบังเอิญว่า งานวิจัยของของนี่ดันเป็นงานวิจัยที่จำเป็นจะต้องมาผ่านการทดลองในสัตว์ทดลองมันก็เลยจะต้องมาทำในนี้ก่อนนะครับในของคนอื่นๆถามว่าคนอื่นๆที่ไม่จะเรียนปอเอกหรือตีพิมพ์วิจัยปอเอกโดยที่เป็นวิจัยที่ทำในคนเลยได้ไหมได้นะครับแต่คุณต้องดีไซน์งานวิจัยให้แบบว่า ดีระดับหนึ่งเลยแล้วก็เกิดความความเขาเรียกน่าสนใจกับวงการวิชาการอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คุยกันตรงๆเนาะคือแบบอย่างพอเป็นงานที่เป็นแบบต้องมาเริ่มอะไรใหม่อย่างเงี้ยมันเริ่มตั้งแต่อ่ะดึงผลแลบมามาเริ่มมาใช้กับหนูแล้วค่อยไปในคนไปพวกนี้มันเป็น story ที่แบบค่อนข้างที่จะ แข็งแรงเออเกี่ยวกับเกี่ยวกับงานวิจัยอ่ะผลมันจะบวกมันจะลบก็ไม่รู้แต่อย่างอย่างน้อยมันก็เกิดเกิดข้อมูลดีๆกับแบบวงการแพทย์แล้วอะไรเงี้ยเออเข้าใจปะจริงๆอ่ะในมุมของหมอคนอ่ะ ถามว่าเราอ่ะ อยากเข้ามาทำสัตว์ทดลองไหมคำตอบคือจริงๆอ่ะ เราก็ไม่อยากนะเออ คุยคุยกันแบบตามตรงอ่ะคือ หนึ่งคือมันไม่ใช่ความถนัดของเราเนาะความถนัดมันคือสัตวแพทย์มากกว่าแล้วก็ เออ เราอ่ะแบบเนาะ กับน้องอ่ะเออคือคือน้องน้องเกิดมาเป็นเป็นสัตว์ทดลองแหละอ่ะน้องเกิดมาเพื่อน้องน้องไม่ใช่หนูแบบอ่ะอันนี้เราทำหนูเนาะขออนุญาตอ้างอิงหนูเป็นหลักคือน้องไม่ใช่หนูที่เป็นหนูบ้านหรือหนูในนาหรือหนูที่แบบจะต้องใช้ชีวิตตามวิถีชีวิตทั่วไปของหนูเขาอ่ะน้องเป็นหนูที่ถูกเพาะพันธุ์อ่ะ มาเพื่อเป็นสัตว์ทดลองโดยเฉพาะคือหนูหนูหนูสายพันธุ์เนี้ยมันจะเป็นหนูแบบว่าเหมือนประมาณว่า พ่อฉันแม่ฉัน เพาะพันธุ์ฉันมาเพื่อให้ฉันเป็นสัตว์ทดลองแล้วมันจะมีชื่อ ชื่อเรียกสายพันธุ์มันโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งชีวิตเขาอะเกิดมาเพื่อเป็นสัตว์ทดลองอยู่แล้วในช่วงชีวิตเขาก็ต้องมาถูกถูกทดลองอย่างเงี้ยนะครับเออแต่แต่อย่างที่บอกไปเราจะทำให้ช่วงชีวิตเขาอะ แบบ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทรมานนะครับไม่ได้ทุกข์ทนทรมานนะครับท้ายแล้วเนี่ยน้องๆน้องๆหนูทุกคนเนี่ยจะต้อง ผ่านขั้นตอนที่เรียกว่า การุญยฆาตอ่าก็คือเป็นการจบการทดลองวิจัยหมายหมายความว่าเมื่อน้องอ่ะ เข้าสู่กระบวนการการวิจัยจนเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะน้องจะต้อง เสียชีวิตอ่าน้องจะต้องเสียชีวิตโดยที่การเสียชีวิตน้องเนี่ยอ่าจะเป็นการเสียชีวิตที่ไม่เจ็บปวดไม่มีความไม่สบายตัวอ่าคือวิธีการเสียชีวิตน้องเนี่ยจะเป็นวิธีการเสียชีวิตที่ค่อนข้างเป็นมาตรฐานคือเราจะต้องมีการดมยาสลบให้น้องหลับหลับลึกนะครับพอหลับลึกปุ๊บเนี่ยน้องจะถูกมีการตัดอวัยวะสำคัญแล้วกันให้น้อง ให้น้องไร้ความรู้สึกแล้วก็เสียชีวิตภายในเสี้ยววินาทีเพราะฉะนั้นน้องจะไม่เจ็บปวดแล้วก็อันนี้เป็นวิธีมาตรฐานในการที่จะ แบบสิ้นสุดงานวิจัยกับตัวสัตว์ทดลอง อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ในมุมเราเราก็จะรู้สึกว่าแบบ มันก็จะแบบอุย ซึ่งเนี่ยทุกรอบนี่ก็จะต้องไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยทำบุญแบบว่าให้น้องเพราะว่าสุดท้ายมันก็ไม่ใช่งาน field เราอยู่ดีเออสำหรับใครที่อยากมีประสบการณ์แบบนี้นะจะบอกว่า ทุกมหาลัยทุกโรงเรียนแพทย์ไม่ได้ทำได้อย่างนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้คือมันขึ้นอยู่กับว่าที่ปรึกษาเราอ่ะหรือว่ามหาลัยเรามีมีความเอื้ออำนวยในส่วนนี้ไหมที่จะต้องที่จะให้ทำสามารถทำในสัตว์ทดลองได้อันนี้อันนี้ mention สัตว์ทดลองโดยเฉพาะเลยนะอันเนี้ยเออซึ่งอ่าอย่างอันเนี้ยนี่นี่เรียนอยู่ที่ ซี ไอ ซี เอ็ม หรือว่าจุฬาภรณ์ International College of Medicine นะครับหรือว่าเป็น วิทยาลัยแพทย์นานาชาติจุฬาภรณ์นะครับเป็นสังกัดหนึ่งนะครับของตัวมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็เราเรียนนี่เรียนเป็นหลักสูตรปอเอกด้านตจวิทยาหรือว่าด้านผิวหนังนะครับซึ่งที่เนี่ยพอดีว่ามีที่ปรึกษาที่เขาเชี่ยวชาญในเรื่องของเกี่ยวกับเนี่ยด้านผิวหนังที่สามารถทำการทดลองในสัตว์ทดลองได้แล้วก็สามารถคิดค้นพวกยาใหม่ๆหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆได้อะไรเงี้ยฮะเราก็เลย สามารถเนี่ย เนี่ยจริงๆตั้งแต่ปอโทแหละที่สามารถเข้ามาทำในสัตว์ทดลองอย่างนี้ได้เออใครสนใจก็ มาเรียนมาเรียนปอโทก็ได้มาเรียนปอโทก่อนปอโทก็สามารถทำวิจัยในสัตว์ทดลองได้เหมือนกันนะครับแต่คุณต้องออกแบบงานวิจัยไม่ใช่เพื่อแค่ว่าให้คุณได้งานวิจัยไปจบนะแต่ว่างานวิจัยนั้นเนี่ยต้องเกิดอะไรใหม่ๆกับวงการแพทย์เราแล้วก็จำเป็นจะต้องทำในสัตว์ทดลองจริงๆถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่ต้องมาทำหรอกเออทำใน clinical paper ตามที่ทุกคนถนัดไปดีกว่าทำในคนดีกว่าเออใช่ เออแต่ถ้าเกิดใครสนใจด้านเนี้ยก็มาปรึกษาได้พร้อมให้คำแนะนำ เชิญชวนทุกคนมาเรียนกันเนี่ย ซี ไอ ซี เอ็ม ปอโทปอเอก ฉ่ำ <laughs> มาหาเพื่อนตายวันนี้อาจารย์บีไม่อยู่อยู่แต่เพื่อนตายแล้วก็คือในขณะที่พวกเราไปถ่าย YouTube กันเพื่อนตายก็คือ <laughs> ทำงานให้ เลเวลขวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยอันนี้เราวันสุดท้ายที่หลังจากที่เราเมื่อกี้พูดเรื่องการุญยฆาตไปอ่ะเออก็เล่าเรื่องการุญยฆาตให้เขาฟัง ก็ก็ก็มันก็เนาะก็ต้องทุกตัวเนาะเขาก็เกิดมาเป็นสัตว์ทดลองเนาะใช่ไหมเขาก็แต่เราก็ให้เขาแบบว่า
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
หลับสบายที่สุดก่อนที่เขาจะแบบจากไปอย่างสงบเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เออใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยแล้วแล้วปกติแล้วเนี่ยหลังจากการุญยฆาตเนี่ยก็จะมีการเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อเพื่อเอาไปวิเคราะห์ต่อนะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็จะมีตัวขวดเนี้ยนะครับเนี่ยเขียนเพื่อนทรายเขียนไปให้ลายมือสวยมากอืมเพื่อนทรายบอกว่ามึงมัวแต่ถ่าย YouTube ไม่ช่วยกูเลย <laughs> ใช่ก็คือเราก็ต้องมาเลเบลขวดแล้วอันนี้ก็จะใส่แบบพวกชิ้นเนื้อตัวอย่างชิ้นเนื้อแล้วก็แช่ฟอร์มาลีนอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะ หลังจากการุญยฆาตน้องนะครับก็จะมีนี่แหละเอาจะเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อเข้ามาใส่ในนี้แล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อมันก็ต้องเลเบลขวดให้ชัดเจนไม่งั้นเดี๋ยวสับสนเนาะเออ อ่านี่ งั้นก็จบเนาะจบเนาะพวกเราวันนี้ ทุกคนน่าจะได้ความรู้เยอะอยู่เพราะว่าเขาเรียกอะไรนะถ่ายทำในศูนย์สัตว์ทดลองแบบนี้ แทบจะไม่มีเลยมั้ง
ไม่มี
ไม่มีเลยมั้งเนาะเออแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็เดี๋ยวจะมีส่งไปตรวจก่อนเนาะแล้วก็ ดูเรื่องของ screening บางอย่างมันเป็นภาพที่ sensitive จริงๆแล้วก็จะไม่ให้หลุดออกไป นะเออก็ใครอยากรู้ก็คอมเมนต์มาถามกันได้เผื่อทำภาคต่อไว้ให้เออไม่แน่อาจจะมีภาคต่ออีกอยู่ในศูนย์สัตว์ทดลอง แต่ก็ไม่ค่อยอยากมาแล้วนะ <laughs> ขอไปทำในคนดีกว่า <laughs> เออได้ถ้างั้นวันนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะแล้วก็วันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาเขียนขวดกันเนาะ
จ้า
<laughs> บ๊ายบายจ้า